สวัสดีค่ะ พบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ วันนี้ซันจะมาชวนทำขนมเข่งต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ สูตรนี้เขาจะเป็นสูตรดั้งเดิม แป้งเหนียวนุ่มทิ้งไว้ข้ามวันแป้งก็ไม่แข็ง เดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ตรงช่องคำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันดับแรกเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ ห้าร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลทรายแดง สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลเคี่ยวค่ะ เราจะใช้น้ำตาลอ้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะ เคี่ยวกับน้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวงค่ะ ละลายดีแล้วก็เทลงไปผสมกับแป้งเลยค่ะ จะทำให้ขนมของเรามีสีน้ำตาลสวยงามค่ะ จากนั้นค่อยๆเทน้ำเปล่าลงไปผสมทีละนิดนะคะ เพื่อกะปริมาณความข้นของแป้งที่พอดีนะคะ ถ้าเทพรวดลงไปทีเดียวเนี่ย ตัวแป้งอาจจะเหลวเกินไปนะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยจะใช้น้ำเปล่าประมาณ สองถ้วยตวงครึ่งค่ะ พอละลายแป้งจนได้ความข้นที่พอดีแล้วนะคะ ให้พักแป้งทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นเรามาตักใส่กระทงกันค่ะ พักแป้งจนครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เรามาเปิดดูกันค่ะ จะสังเกตว่าแป้งเขาจะมีความอิ่มน้ำและข้นขึ้นค่ะ กระทงที่ซันใช้วันนี้นะคะ จะเป็นกระทงใบตองแห้งสำเร็จรูปค่ะ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะคะ วันนี้เลือกใช้เป็นขนาด แปด เซนติเมตรค่ะ ก่อนนำมาใช้นะคะ อย่าลืมใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดทำความสะอาดเอาสิ่งสกปรกออกให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นทากระทงด้วยน้ำมันให้ทั่วค่ะ เพื่อป้องกันแป้งติดนะคะ ตักแป้งใส่จนเต็มกระทงเลยนะคะ เวลานึ่งออกมาเนี่ยเขาจะมีความสวยที่พอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วนำไปนึ่งด้วยไฟกลางนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ขนมเข่งของเราก็นึ่งครบเวลาแล้วนะคะ เรามาเปิดดูกันค่ะ จะลืมบอกเทคนิคอีกหนึ่งอย่างค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะนึ่งขนมออกมามีรูปทรงที่สวยงามเป๊ะๆไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ก่อนที่จะนำไปนึ่งให้วางกระทงลงบนพิมพ์อลูมิเนียมอีกชั้นหนึ่งค่ะ เราจะเลือกใช้พิมพ์ที่มีขนาด แปด เซนเท่ากันนะคะ อันนี้ให้ดูความแตกต่างนะคะ ระหว่างชิ้นที่วางบนพิมพ์กับชิ้นที่ไม่ได้วางบนพิมพ์นะคะ ชิ้นที่ไม่ได้วางบนพิมพ์ก็จะมีความบิดเบี้ยวนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้สีผสมอาหารสีแดงนะคะ แต้มจุดลงบนขนมค่ะ เราต้องแต้มในขณะที่ขนมเย็นลงแล้วนะคะ เพราะว่าถ้ายังร้อนๆอยู่เนี่ย เวลาแต้มสีลงไปเนี่ย สีก็อาจจะละลายได้ค่ะ ขนมเข่งต้อนรับเทศกาลตรุษจีนของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ ขนมเขาจะมีความนุ่มมากเลยนะคะ ขนมมีความนุ่มหวานอร่อยกำลังดีเลยค่ะ ทิ้งไว้ข้ามคืนแป้งก็ไม่แข็งนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองเลยว่าเด็ดค่ะ อัตราส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวจะลงไว้ตรงช่องคำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ